นี่ครับสองสาว กำลังกินต้นเขาเรียกต้นอะไรนะนี่ครับ <laughs> บ้านผมเขาเรียกต้น มายาราบนะครับ ที่มีน้ำหนามที่เกิดตามริมน้ำมูลน้ำที่น้ำท่วมนะจะมีต้นแบบนี้เต็มนะครับ ผมช้างเขาก็จะกินนะครับ ช้างก็กินดีเหมือนกันนะครับ นี่ก็พาสองสาวออกมาเดินเล่นนะครับ กินต้นมายาราบเนาะข้างทางครับ ผม นี่ข้างทางข้างหมู่บ้านนะครับ ผม ก็สระนะครับ ชาวบ้านนี่แหละนี่สระอันนี้นี่เป็นสระนะครับ ผม ก็พามาเดินเล่นเนาะกิน หญ้าตามธรรมชาตินะครับปลอดสารเคมีเนาะนะครับ ผม ก็ เนาะพาเดินออกกำลังกายจะได้ไม่คลายเครียดดูทองสองนี้สองเชือกนะครับ ของพี่ฝ้ายจะสูงกว่านะครับ แต่ตัวเท่ากันสูงเท่ากัน แต่หน้าท้องจะต่างกันนะครับ ผม สามารถลอดท้องช้าง ลอดฝั่งนี้ทะลุฝั่งนู้นได้นะครับ กับพังน้องฝ้ายพังทองเงินนะครับ ผม พี่ฝ้ายไปไหนพี่ฝ้าย พี่ฝ้ายจะไปไหนนั่น โอ้หมดกัดโอ้ หมด เมื่อวานก็พายุลมแรงนะครับ เมื่อวานพายุนะครับ ลม แล้วก็
วันช้างไทยเขาเอาแต่ช้างในโครงการ ของอบจ
นี่นะครับ ผมสองสาวของเรานะครับ ผม ครับสองสาว พี่ฝ้ายฝั่งโน้นครับนุ่นพี่ฝ้าย
ดีใจด้วยเลยพี่อ้วน
<laughs> อันนี้พี่เย็น กินเลยพี่เย็นกินเลยลูก นี่ครับพี่เย็นน่ารักใจดีนะครับ สองเชือกนี้เขาจะติดกันนะครับน่ารักมากนะครับ เข้ามาแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ทางช่องควาญต้นช้างไทยด้วยนะครับผม
ของเราบอก
เดี๋ยวละ
นะเราแอมาเตียงหนึ่ง อบจ
วันช้างไทยนะครับ ผม ของโครงการเนาะเขาเอาแต่ช้างในโครงการช้างตกงานไม่มีสิทธิ์ไปร่วมกับเขานะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมเนาะ
จะไปทำไม
ตกงานแล้วตกงานอีก
ป้ายพี่เย็นไม่ได้ไป
ไปไหนมาไหนไม่ได้กับเขานะครับ ก็น่าจะไปวัดป่าเจียงแหละ ครับรอแต่ดูสถานการณ์นะครับ ก็ถ้าช้างเยอะ ก็ไม่ค่อยก็ไม่อาจจะไม่ได้ไปถ้าช้างพอดีพอดีหรือยังไงหรือเขาจัดหรือเปล่ายังไงก็ไม่แน่ใจนะครับผม
ไม่รู้ว่าเขาจัดหรือเปล่า ประชุมกันอยู่
ต้องประชุมกันอีกที นะครับผมก็เข้ามาแล้วกดมาเป็นกำลังใจเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ
วันนี้ทำไมตัวเมี่ยมจังเลย
สองเชือกนี้ด้วยนะครับผมพังน้องฝ้ายกับพังทองเงินนะครับผม
ทำไมเอาอ้วนตัวเมี่ยมจังอ่ะ อ้วนตัวเมี่ยม ตัวป้ายเขาจะลงหลุมเขาจะลงหลุม
ทำอะไรพี่ฝ้าย โอ้หมดครับ นี่พี่เย็นก็ยังเยี่ยวหยดอยู่แบบนี้นะครับนี่เยี่ยวหยดอยู่นะครับผม ก็ อาการ ก็ยังไม่หายดีนะครับอาการ ทองเงินนะครับ ชื่อเล่นชื่อน้องเย็นจิตนะครับผมกับน้องฝ้ายชื่อเล่นกับน้องฝ้ายไปเลยดูหางเพิ่นละ เน่ามาแล้วนะครับไม่ให้จับครับมันเป็นหนองเขาไม่ให้จับเลยผมจับบีบแล้วก็ทีนี้เขาเจ็บหรือเปล่าเขาก็เลยไม่ให้จับ ตีหางใส่ด้วยซ้ำโดนผมเจ็บเหมือนกันส่วนน้องเย็นให้จับปกตินะครับหางเขาจะเยอะหน่อยนี่นะครับ นี่ป่าแถวนี้นะครับไม่กี่วันก็น่าจะ เรียบนะครับสองเชือกนี้ <laughs> ก็น่าจะไม่เหลือนะฮะ ดู สองตูดเนี่ยครับผม ดากงามๆ อู้นะครับนี่ครับ
ฝ้ายกินแบบไม่สนโลก
ให้เห็นแต่ดากโชว์ดากโชว์บั้นท้ายครับโชว์บั้นท้ายสวยๆ นะครับผม
หนาวนะอ้วน สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่
โอ้ดูกระปูอะไรมาอยู่บนนี้
ช่วงนี้ก็คน
นี่ครับผม
ฟัง
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเข้ามาเป็นกำลังใจให้สองสาวเราด้วยนะครับผม กินฟินเลยแหละสองสาว
คุณฝ้ายกินแบบไม่ได้สนใจอะไรเลยนะคะคือกินอย่างเดียวเนาะเพราะว่า เขากำลัง
ยืนเท่ากันหมดเลยดูครับ
มา ก็กลับมาช่วงประมาณ
จะยืนเท่ากันนะเรียงกันนะถ้าลอดท้องนี่ได้เลยครับลอดทีละสองเชือกเลย <laughs> นี่เห็นน้องติวเตอร์ด้วย
เป็นผลผลิต
ติวเตอร์ติวเตอร์
ยาก
ติวเตอร์ขยับไปที่ตะวันตกอีกดิ
ขยับไปทิศตะวันตก
หนู อยู่ตรงใต้ท้องใต้ท้อง
นี่ตรงนี้
เออตรงนั้นแหละเออแล้วก็นั่งลง
ดูพี่ฝ้ายของเรานะคะ กินอย่างเดียวเลยนะคะก็มันเป็นต้นไม้รานะคะที่เขาก็กินยา
อ่ะนะครับผม
มีหนาม
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจเนาะให้กับพังน้องฝ้ายกับพังทองเงินด้วยนะครับผมเนาะทางช่องควานต้นช้างไทยนะครับผมพ่อควานแม่ควานก็ดูแลสองเชือกนี้เนาะเป็นช้างตกงานนะครับผมเจ้าของเขาเป็นโรคมะเร็งเสียชีวิตไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนาะเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็มาฝากไว้เนาะกับพ่อควานแม่ควานนะครับให้ดูแลสองเชือกนี้เนาะนะครับผมเพราะว่า ภาระก็ตกมาอยู่ที่พ่อควานแม่ควานกับควานต้นแล้วแหละเนาะนะครับผมเจ้าของเขาก็เป็นคุณตาของแม่ควานครับเป็นตาแท้ๆเป็นน้องชายของคุณพ่อแม่ควานเนาะนะครับ ก็เอามาให้กับหลานเขาแหละนะครับแม่ควานเป็นหลานของคุณตาเนาะนะครับ ถ้าเรียก ในยศเนาะก็เป็นคุณ คุณน้านะครับ เป็นคุณอานะครับของแม่ควานนะครับ ผมแต่เรียกให้น้องติวเตอร์นะครับต้องเรียกคุณตาเนาะนะครับ ผม ก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมก็ ขอบพระคุณนะครับ ผม ทุกคนทุกทุกคนทุกท่านนะครับ ผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะนะครับ ผมกับการไลฟ์ผลไม้บ้างเนาะนะครับ ผมขายผลไม้เพื่อความอยู่รอดของสองสาวของเรานะครับ ผมในทุกตะกร้าเราก็นำไปซื้อเป็นอาหารแล้วก็เติมน้ำมันรถนะครับ วิ่งหาอาหารให้เขานะครับ ที่ไม่จำเจเราจะเปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆเขาจะได้ไม่จำเจเขาจะได้ไม่เบื่อเนาะเขาจะได้ อุดมสมบูรณ์นี่อย่างน้องเย็นน้องฝ้ายกินนี่อุดมสมบูรณ์พี่เย็นตกมันยังไม่หาย แล้วก็ยังเยียวหยดก็ยังไม่หายเนาะนะครับก็เข้ามาเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้วัดต้นก็ขอปิดไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ให้ทุกคนอยู่ดีมีชัยนะครับ ไปไหนมาไหนเดินทางปลอดภัยเนาะร่ำรวยเงินทองนะครับอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้นะครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ชาว YouTube ทุกคนนะครับ คุณแม่ FC แฟนคลับทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้พาสองสาวนะครับ ผมมาเดินเล่นออกกำลังกายนะครับ ผม เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พังน้องฝ้ายกับพังทองเงินด้วยนะครับ ผมทางช่องนะครับ ผมควาญต้นช้างไทยนะฮะ วันนี้พาสองสาวออกมาเดินเล่นเนาะนะครับ ผม ออกกำลังกายบ้างนะฮะนี่พังน้องฝ้าย เอ๊ะ นกบินก็ตกใจ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วย มาเย็นมา มาแล้วมาเย็นมา นี่ครับสองสาวของเรานะครับผม <laughs> ไปอย่างนี้แหละพาออก เดินเล่นข้างนอกก็อย่างนี้แหละนะฮะสองสาว เขาจะติดกันนะครับ ผมเขาจะพากันเล่นนะครับ ผม เขาเรียกว่าภาษา ช้างเขาเรียกว่าเล่นกลนะครับ เล่นกลเขาจะพากันเล่นกรี๊ดกราดสองร้องเสียงดังนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศยามเย็นๆสดๆเลย <laughs> นะครับพาคุณแม่ FC แฟนคลับทุกคนนะครับ ผมมาดูกับบรรยากาศเย็นๆเนาะกับสองสาวของเรานะครับ ผม มาเย็นมาเย็นมา อันนี้มา ดูครับ หันตูดใส่กัน <laughs> กับบรรยากาศยามเย็นๆเนาะนะครับผม เอ๊ะมาเนี่ย ดูครับหมากับเซเลนน้ำ มาตามทำไมเนี่ยหมาเนี่ย นี่ครับผมสองสาวของเรานะครับ ผมพังน้องฝ้ายกับพังทองเงิน อะไรพี่ฝ้าย โอ้ ดูสายตา <laughs> อ่ะกินแล้วแล้วกินแล้ว อ่ะกินแล้วแล้วแล้วกินแล้ว เอา เอา พี่ฝ้ายจะพาน้องเล่นนะพี่ฝ้ายกินก็กินดีๆนี่กินต้นมายรับนะครับผม จะกินหรือจะพากันเล่นเนี่ยฮะ จะกินหรือจะพากันเล่นนี่ อีอี อี ตรงนี้ทำไมมีเสียงเนี่ยฮะ ดูครับ จูบกันครับ จูบกันดู เขาจะรักกันอย่างนี้แหละครับเขารักกัน พอจะพาออกเดินเล่นเดินอะไรก็จะพากันเล่น จะไม่กินนะนี่พี่ฝ้ายนี่กับพี่เย็นนี่ เอ๊ะ เสียงนี้เป็นเสียงของพี่ฝ้ายนะครับ เอ๊ะ นี่ครับผม <laughs> ยี่ยี่ยี่ทำอะไรกันนะฮะ อยู่ด้วยกันทุกวันรักกันนะครับผม สองพี่น้อง น่ารักมากๆนะครับผมใช่ไหมพี่เย็น พี่เย็นจ้าอันนี้พี่เย็น อันนี้พี่ฝ้ายดูพี่ฝ้ายอย่างนี้ทำไมมีเสียงหืม เอ๊ะ นี่ครับ กินไปไปกินแล้วพากินแล้วแล้วแล้วพี่ฝ้าย ฝ้ายเอ้ย หี จะกินหรือจะเล่นกันนี่ฮะ ฮะ เออ กินเลย กิน เออ อี กิน เออเออ เฮ้เฮ้เฮ้ดูพี่ฝ้ายทำอะไร <laughs> กินเลยพี่เย็น ดูดูตัวใหญ่มาเบียด เป็ดควานนะพวกเองสองคนเดี๋ยวสองตัวเนี่ย เอ๊ะ รักกันเกิน นี่ ดูเขากอดขากัน <laughs> รักกันเกิน พี่เย็น อี อี รักกันดีเท่ ครับภาพบรรยากาศเนาะนะครับ ตอนเย็นๆ ดูหางเขาก็จะเน่าๆประมาณนี้ครับผมเฮ้นี่พี่ฝ้ายหางก็ออกจะเน่าๆหวงครับไม่ยอมให้จับถ้าจับนี่ดีดอันนั้นใส่เลยนะนี่เขาเนี่ย ไอตัวเนี้ยมันจะกัดไดเตอร์เนี่ยฮะ เนี่ย เออ เอาเตอร์พาหมากลับบ้านเลยไป ช้างมันจะพากันเล่นด้วยนี่ มาพี่เย็นนะกินแล้วพี่เย็นไป
น่ารักอย่างเดียวเลยเขา เตอร์ทำไมไม่ขี่คอเลยเตอร์